เจนนี่จะร้องไห้แล้วทุกคนเพราะเจนนี่ไม่อยากแยกกับปีใหม่
ค่ะ แต่ปีใหม่น่ารักดีเที่ยว
ไม่เห็น
ต้องจับเหนียงปีใหม่
ปีใหม่แย่งข้าวปลายฝน
ไปฝนไม่เอา
ไม่จริง เอ้ย
มาแลกกันไหมกูไปกอง
ฮะ
แกไปกอง กองไหน
ไล่อย่างนี้นะ
ได้ใช่ไหม
จะได้ใช่ไหม มันได้เข้าขึ้นกัน
ขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้น
เหมือนเล่นเวททุกวันอะตอนนี้ ได้ปะ
งัดงัด
พอมันมีฟางแล้วมันนี่เลย
อ่ะเห็นไหมว่าที่มันเป็นแนว เออ งัดหนึ่งสองสาม
เอ๊บ ตกอ่ะเจ๊
อะไรนะ อะไร
มาหนึ่งสองสามเอ๊บ
ที่ไอจิ๋วมันจะจิ้วเดียวนะ
ของไปฝนเนาะ เหมือนแพะเลย แต่ว่าอ้อมฝั่งนู้นนะฝั่งนี้มันติดรางของแพ้อะ อ้อมฝั่งนู้นใช่
เรือ
เย้ร้อย
อย่างนี้เดี๋ยว จะออกมา
ฮะ เอาแล้วเหรอได้ <laughs> กลับมาช่วยเหรอ ไอ้ ไม่ได้ มันติดไอ้นี่ไงมันไปชนกับเพื่อนทำม้า คนอาจจะต้องทิ้งทุกคนไปแถวนี้ นะครับ One day camp with me. Whoa.
อ๋อ เจนจะนี่ใหม่เหรอ แล้วเอาเก้าอี้ป่ะเอ้ยเอารถเข็นป่ะ โอ้
โอ๊ยแต่ตาดีเดียวเข้าตา
ใช่ เหมือนออกกำลังกายทุกเย็นค่ะ ฮัลโหล ไปค่ะทุกคน
จะฝากเก็บทิ้งดิ
ออกมาไงอ่ะ พอสอ
โอ๊ยตายละ
เอามาข้างล่างมา
ระวังนั้นเลยพี่
อย่า เอาฝั่งนี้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 
นี่ได้ละ
อ้าว
ข้างไหน
นี่รอดนี้มาก่อน อยู่ปี 4ค่ะ
มาถึงประตูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยสมมติว่าถ้ามันห่างอ่ะ ถ้ามันห่างอะไรเงี้ยมันจะกินไม่ถึงเราก็เอาดันเลย
อ๋อ นี่ไงถ้ามันหา อ้วนไม่ถึงเราก็ต้องช่วย
Yes ตัวเนี้ยกับเชอรี่
เนี่ยเชอรี่
แล้วก็ชัยนิด
เชอรี่มันชอบเอาหัวทุนนะรู้ไหมแล้วเนี่ยมัน
ตัวแสบนี่
นี่
แต่รู้เรื่องเลยชัยนิดอ่ะ คู่ปรับกับเจนนี่
อะไรอ่ะ
จริงเหรอ
สุด
โอ้ย นี่ถ่ายวีรกรรมไว้ เอาไว้ใส่เพจซาแซงเหรอ
ไม่ได้ฝึกงานค่ะ อันนี้เป็น หนึ่งในวิชาเรียนความรับผิดชอบนะคะที่อาจารย์มอบหมายให้ในวิชา เฮ้ยไม่แกล้งน้องอ่ะ
โอ้โห
นี่มาแล้วเชอรี่มา เชอรี่โชว์เร็ว
ถุยถุยเออ
เฮ้ ย
ยำ ยำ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 
ใครเรียก
เสียงเจนนี่
อ๋อ
ตกใจหมดเลย
ตกใจตกใจกูด้วย
โอ้ยเชอรี
อะไร อ๋อนี่ไงเจอรี่ทำแล้ว
่
แล้วเดี๋ยวก็แดกเองไม่ได้อีกเพราะอะไรตัวติดไม่ถึง
ไม่ถึง
โอ้
ที่จริงอาหารไม่หมดเพราะอะไรวะเพราะนี่แหละมัน
เพราะว่าถุยออกหมดแล้วเออบุ๊บเลย
ใช่ แล้วตอนเช้าสมมติมาเราแค่กวาดเข้ามันก็มากินเลยเพราะว่ามันก็หิวแต่ว่ามันกินไม่ถึง
โอ้ยน่าเวทนา
อืม ตัวก็ใหญ่
เอาเลย โอ้ย
ดูแลตัวเองไม่ได้
โอ้ยตายแล้วลูกเอ้ย
ไปเออนั่นแหละปะ ไม่แต่ตอนในการฝึกงานแกทำอันนี้ปะหรือไม่ หรือเอาเคสอย่างเดียว
อืม ออกเคส
โอเคส่วนใหญ่โอเค
ใช่
ยังไง
เคส
หนูมาแค่วันเดียวอยู่กับเอฝูงมอนเตอร์นะ
เอฝูงมอนเตอร์ที่แบบให้ยาบำรุง ให้ยาบำรุงให้นู่นให้นี่ให้นั่น
ของพี่เทอมนี้พี่ฝึกอันนี้ โรงพยาบาลสัตว์ใหญ่
อืม
อ๋อ
เหมือนกันปะแต่ของแกฝึกกับอาจารย์อ้อมโดยตรงใช่ไหม
ใช่
ใช่แต่ว่าโรงพยาบาลส่วนใหญ่หนูก็เห็นไอ้เนยฝึกตอนนั้นก็ไปออกเคสกับเขาเหมือนกันนะถ้าแบบมีคนเรียกไปอ่ะเขาก็จะให้ขึ้นหลังกระบะไปกับอาจจะไปกับพี่หมอแบทอะแบบ
ออกข้างนอกอย่างเดียว ใช่ใช่ใช่ มันแล้วแต่เคส แล้วแต่วันนั้นเจอใคร
ใช่ใช่แล้วเรามีเคส แบบมีเคสเข้ามาหรือเรียกออกไป
เพราะแต่เนี่ยนี่ทำเวรม้าด้วยไง ของ
อ่
อืม
แกของแกก็คือฉันทำ
า
อ๋อใช่ใช่ก็อยู่
ใช
เออก็ใช่ก็คือทำเวรม้าวันหนึ่งใช่ไหมล่ะ
กลุ่มเดียวกั่น อืม
ก็เริ่มฝึก
1 ถึง 16
เออ
โอ
ฉันฝึก1 ถึง
้
17
อ่า
เพราะว่ามันอยู่นี่มันไปไหนไม่ได้อ่ะ
ได้เลย
ใช่ใช่ใช่มันก็ได้แค่ตรงเนี้ย
ใช่
เออ
ยังไงซะ
แต่พี่ยื่นเรื่องแล้วเนาะ
พี่ปิ่น
ยินแล้ว
เพราะเหมือนปี 3เยอะ
เลี้ยงอาทิน่านี่
ใช่พี่รันทีน่า
ใช่ก็เนี่ยคุณหมิงฝากความดัง
ไม่กับคุณหมิงอะฝึกด้วยกัน
อ๋อ
เอาเหรอ โอเค
ก็คือเพราะว่าต้องมาอยู่หมาด้วยกันก็เลยมองว่าก็ฝึกนี่ไปเลยละกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็อยู่ใกล้
เออเพราะว่าสมมติถ้ามันฝึกที่อื่นไม่ได้ในช่วงเวลานั้นนะเพราะว่าเวลามันคาบเกี่ยวกันอะ
อืม
ๆอืมอืมอืม
ใช่ใช่ใช่อย่างน้อยตรงนี้เราคุยกับเขาได้ไงว่าโอ้วันนี้หนูไม่ว่างหนูต้องไปมาแป๊บหนึ่ง
อืม เขาบอกแล้วว่าเออหนูต้องทำเวรนะพอดีค่ะ
อืม
ตอนแรกมีปีอะไรวะปี 3จะ
สาม
ใช่
ฝึกเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าน้องไปฝึกพฤษภา
แล้วไม่ฝึกแล้วเหรอ
อ่า
อ๋อโอเค
อะไร
อะไร
แล้วคือเดินออกมาก็ได้ไหม
ไม่กูรอน้ำอยู่ไง แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาเลย
มันตัวใหญ่กว่าไง หมดแล้ว แล้วก็กินสักพักหนึ่งก็เติมฟางให้ก่อน
ไม่ก็อันนั้นไงแขนมันโต
ไม่หมายถึงว่า มึง
ไปแล้วหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วก็
ไม่ต้นหอมจะไปขี้เนี่ย
โอ้โห เจ๊แล้วไม่ปิดไลฟ์อยู่
ไลฟ์อยู่ปะ
เจ๊
ทุกคนต้องขี้โกโก้
คือ
คนนี้คือต้นหอม
ไม่อะไรนะคือไม่อะไรนะคือมันไม่อะไรเว้ยคือแบบว่ากูไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าพี่ปิดไลฟ์อยู่ไงแล้วกูก็พูดเลย
โอ้มึงอีดักที่เราด่ากัน ในนั้นน่ะ
โอเคยาดา
อย่าได้อย่าได้
ยาดาเดี๋ยวเขาเข้าห้องน้ำก่อนนะรีบกลับมา เห็นไหมยาดาโอเค
ไปไหนไปด้วยเหรอ
ให้กูไปเพื่อน
Hi ครับนี่ฮะ ขออนุญาตใส่แมสนะคะทุกคนฝนมันค่อนข้างจะเยอะ หมดแล้วค่ะ บ๊ายบาย ก็เติมฟางแล้วใช่ปะ
กูว่าเติมอีกหน่อยหนึ่งได้
เฮ้ย อันนี้ไม่ต้องแล้ว
เออนะไม่ต้องละ เฮ้ยเดี๋ยวนะอย่างนี้ก็โอเคแล้ว
อันนี้ แต่จริงก็โอเคแล้วนะเมื่อเช้าก็ไม่หมด ว้าไชนิด I'm fine thank you ใคร ทำไม ไม่เว้ยแต่ตอนนั้นที่มาเพื่อนก็ทำ
วิลลี่มันไกล อยู่ใกล้ๆต่อไม่ได้งาน
เสร็จแล้ว done today เพื่อนไม่ได้ทำเร็วแล้วทำไป50 นาที
วันนี้เหรอ อ้าวแล้วปกติแล้วเขาทำอะไร
1 ชั่วโมง ใช่ไหมคะเชอรี่
ใช่ไหมพี่หรอ
ใช่ไหมคะเชอรี่ Happy my try yeah How are you? Good evening. เด็กเลี้ยงวัวใช่ค่ะ Hello 你好 I'm done today you guys. Yes, done.
Good evening ครับ ใช่จะได้ออกเวรแล้วค่ะ ส่งต่อเวรให้เพื่อนแล้ว สาวเลยวัวที่จริงใจเหรอ คืออะไรอ่ะมหาลัยวัวชนคืออะไรอ่ะสเปคมหาลัยวัวชนคืออะไรอ่ะ I want to go to Philippines too. อ๋อมหาลัยวัวชนเป็นเพลง อยากเป็นวัว ทุกคนเป็นคนดีอยู่แล้วอย่าเป็นวัวเลย เหนื่อยหนู <laughs> ไม่ใช่อะไรไม่ใช่ อ้าวบ้านเธออยู่แถวนั้นเหรอ ถ้าหนูจะได้เจอบ่อยๆไหมไม่เจอค่ะเจอวิกเดียวนะคะเดี๋ยวปิ่นหมดหน้าที่ละ ปิ่นหมดหน้าที่แล้วนะทุกคนอ๋อ thank you for the key อ๋อ โอ้โหหมดเลยอ่ะแล้วกลับไปสระผมเหรอ เราได้ cardio ทุกวันนะคะ เรื่องน้ำชา เฮ้ยพี่ซีน พี่ซีนลงแล้วเหรอ หนูเพิ่ง ทำเป็นเสร็จ เหนื่อยมาไม่เหนื่อยค่ะเหนื่อยก็จริงก็เหนื่อย ดูผมดิอุ้ยพี่ซีนให้อ่างเปา พี่ซีนให้อ่างเปาอ่างเปาตัวตัว อ่างเต้าอ่างเปา When PN live together again? Oh, I'm not sure เลย I'm so sorry, but I'm not sure. But we have plan, but I'm not sure when. Yes.
อ๋อขี้วัวติดขา Finish study today, yes. This กี่โมงแล้วอะ 5 p.m. in here. เขาล้างขาก่อนนะ น้องมีชื่อครับ คือมันคันมากอะทุกคน แบบหญ้ามันบาดขา โอ้เจนนี่
หมอปิ่นว่า
ฮัลโหล
หมอปิ่น ให้อาหารวัว
ฮัลโหล
ให้อาหารวัวอยู่
ใช่
ตลกอ่ะ โหเท่มากแมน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 ให้อาหารวัวครับ
ทำอยู่ไหนอยู่บ้านเหรอ
มาเรียนมาเรียน มาเรียน ได้ยินหนูว่าอ๋อโอเค
อยู่ม ได้ยินได้ยินได้ยิน
พี่หญิงถามว่าปิ่นสู้ชีวิตมากตัวคิดแบบใด
อู้เหรอ
พี่
อะไรนะ
หญิงเอ้ย พี่หญิงถามว่าพี่ปิ่นสู้ชีวิตมากเกิร์ลกรุ๊ปแบบใด
พี่หญิงไหน
พี่หญิงแฟนคลับเราไงที่ไปหาไม่ใช่พี่ใช่เออพี่หญิงไม่ใช่พี่หญิงมุ่งกับ <laughs> พี่หญิงแฟนคลับเราเออ
อ๋อ
คนละหญิง
ก็งงว่าพี่หญิงดูแลเจนนี่เหรอวะ
เดี๋ยวพี่โมตาม
หญิงเยอะเกิน
มาหาเลย
สู้ชีวิตป่ะทุกคน ตอนนี้กำลังขัดรองเท้าอยู่นะคะ
เออจริงๆถ้าเราไม่เป็น
I'm in university ครับทุกคน This is my duty. I'm fit the cloud.
พี่ปิ่นไม่เหมือนไปเรียนอะตอนเนี้ย ไม่เหมือนไปเรียนเลยอะ
คือต้องแบบทุกวันนี้ต้องเรียน เรียนเสร็จต้องพกแบบ พกชุดมาเปลี่ยนไงเพื่อทำเวรต่อ
เออเลิศนะ
คือไม่ได้เรียนชุดนี้นะ ก็คือมามอใช่ป่ะ6 โมงเช้าถึงมอ แล้วก็มาเนี่ยมาจัดการกับน้องๆ แล้วก็ไปเรียนเปลี่ยนชุดไปเรียน เรียนเสร็จเปลี่ยนชุดกลับแล้วก็มาทำต่อ
เอาจริงนะเป็นหนึ่งวันที่แบบว่าไม่สามารถคิด
แต่ว่าเสร็จแล้ว
เป็นหนึ่งวันที่แบบว่าทำหลายอย่างมากคือไม่ต้องคิดอะไรเยอะคือทำเนี่ยก็คือทั้งวันละ สมองไม่มีคิดจะคิดอะไรละพูดจริง
ก็วันนั้น วันที่ไปพรมแดงอะ
อืม
ก็คือพี่ตื่นเช้ามาพี่มานั่งก่อนใช่ปะแล้วก็เรียนเสร็จแต่ว่าแต่วันนั้นอะไม่ได้ทำเวรเย็นก็คือฝากเพื่อนทำแล้วก็ไปนู่นเลย
อ๋อ อ๋อ ทีนี้สนใจเอาชาบูไปช่วยปิ่นเลี้ยงวัวโอ้โหเอาชาบูไปโดนเหยียบตายเลยค่ะอันคือหมาที่บ้านหนูชาบู โดนเหยียบโดนวัวเหยียบตายค่ะทุกคน ตัวแค่เนี้ยเท่าฝ่ามือแบบ2 เดือน2 เดือน
โอ้ยอยากเล่นเลยพันอะไร
ชิสุ แต่มันซนมากเลยนะ
โอ้โหหมาพันธุ์เล็กคือที่สุด
วันแรกเอามาเรียบร้อยมาก
หมา พันธุ์เล็กคือที่สุดความสุข
ตอนนี้โคตรซน
แล้วหนูไม่เรียนเหรอ
หนูเรียนเสร็จแล้วกำลังจะกลับเดี๋ยวจะไปอีกแป๊บหนึ่ง ไม่แต่ว่าที่บอกเรียนเสร็จอะคือเรียนเสร็จแต่ว่างานวิจัยที่เขาฝากไว้
ก็เดี๋ยว
เหลือเต็มเลยปวดหัว พี่ปิ่นพี่หญิงบอกว่าพี่ตบยุงตายปิ่นช่วย CPR ให้หน่อยค่ะ
ไม่รับเคสนี้ค่ะ
ค่ะกับยุง
ไม่รับเคสนี้ค่ะ พี่เหมือนไม่อยู่มหาลัยเลยอะ
เออไม่เหมือน
ฮะ
ตอนเนี้ยพี่ปิ่นเหมือนแบบเหมือนไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่อยู่มหาลัยอะโคตรไม่เหมือนอะ
ก็คือพี่อยู่มหาลัยเว้ยแต่แค่มหาลัยพี่มันแบบ ต้องบอกว่าคณะ ไม่ใช่มหาลัย
เออ
คือ มหาลัยข้างหน้ามันก็เป็นมหาลัยปกติอะแต่พอเข้ามาคณะพี่มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ
แปลกแปลก
อยู่แบบในสุด
แปลกๆเด็กเลี้ยงวัว
บอกว่าค่ายทหาร เด็กเรียนวัวใช่
มหาลัยวัวชนเออเอาเข้าไป
พี่มีวัวมีแพะ มีควาย มีม้า
โอ้โห เอานะโทษนะพี่ปิ่นคำว่าควายอ่ะเบาๆไว้ก็ได้
มีควาย มีม้ามีหมูมีไก่
ไม่มีที่เขาบอกว่าอยากเป็นวัวอะ อยากเป็นวัวละหนึ่ง
มาวัวอยู่นี่ค่ะ
<laughs> พี่ปิ่นพี่หญิงบอกว่าเหมือนดูปิ่นเล่นเกมเฮเด
โอ้โหทำ อีกนี้ก็ปลูกผักแหละ
เดี๋ยวหนูไปช่วย
แล้วคือชอบด้วยนะเฮเดย์อ่ะเดี๋ยวนี้ตาเล่นทุกวันเลย เสร็จแล้ว
นี่ไงคนทำสวน
จริงเหรอ
เออได้กินแอปเปิล
อ๋อ
เออได้กินแอปเปิล
อาพอ โอ้ยเจ็บขา
โดนมากชีวิต girl group จริงค่ะ ไม่จริงๆอันเนี้ยมันคือภาพที่แท้จริงทุกคนคือจริงๆเราเป็นแบบเนี้ยแหละอันนั้นมันเป็นภาพสร้าง <laughs> เทสที่สร้างกับร่างที่เป็น
อันนี้ไงเขาเรียกอะไรนะภาพเพชรที่สร้างกับอะไรนะ
ร่างที่เป็น ร่างที่เป็น
ร่างที่เป็น
สบายวันนี้ girl group รู้
วันนี้กระต่ายด้วย
คนแบบบอกเลยว่าหาแบบนี้ไม่ได้ที่ไหนอีกแล้ว
จริงจะมีใครที่ไหน girl group ที่ไหนมานั่งไลฟ์ทำเก็บขี้วัวให้ทุกคนดูไม่มีหรอกยกเว้นหนูอะ
รอบหน้าเดี๋ยวหนูไปตัดหญ้าบ้างไปเกี่ยวข้าว แล้วเราก็เปิดสองจอกันอย่างเงี้ย
เออปะ
จะเลยสนุกแน่นอน
Have a good day. Thank you.
ใช่ มีโอกาสได้
หนูเดี๋ยวพี่จะไปแล้วนะ
เหมือนกันเนี่ยหนูก็จะไปเหมือนกันกันจะบอกเลย
เสร็จแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันวันอาทิตย์หน้า
เออใช่บ๊ายบายค่ะไปกินหม่าล่าพี่ปิ่น
นะคะ ว้ายอยากไปกินอ่ะเจนี่
ใช่ไหม พูดถึงหม่าล่าทุกคนบอกอยากกินบอกอยากกินจริง
อยากกินหม่าล่ามากเลยอะทำไงดีอะ
เออหนูก็อยากกิน
หนูวันที่11ว่างป่ะไปกินหม่าล่ากัน
วันที่10หรอ
11
11หรอ11คุ้นๆว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเช็คตารางแบบตอนนี้เลยอย่าเพิ่งไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
อยากกินหม่าล่า
แป๊บนึงนะ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
แม่กำลังดูที่จด ว่างจ้าไปเลยไปเลยว่างจ้านัดมาหลังไมค์ดู
ไปดิว นัดมา โอเคโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
พี่กดออกไงวะ
เดี๋ยวออกให้บ๊ายบายครับ
โอเค
เลยไปเลยว่างจ้านัดมาหลังไมค์ดู
ดิว นัดมา โอเคโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
พี่กดออกไงวะ
เดี๋ยวออกให้บ๊ายบายครับ
โอเค Okay, you guys. Okay, you guys. It's time to end the live. Thank you for watching my live today. For watching my work. See you next live. Have a good day. Take a rest. Take a rest and eat well. Take care. Going home. Thank you. Love you too. Yeah, go home. Bye bye ค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ Bye bye. Love you from Philippines. Love you from Thailand. Bye bye ค่ะ See you. See you next live.
ไปแล้วครับ ไปแล้ว ปวดหลังไหมเหรอคะ ก็มีบ้าง ตามอายุ นี่เราไปอีกแล้ว <laughs> ไปแล้วค่ะเสร็จแล้วต้องกลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย เจอกันไลฟ์หน้าค่ะ เพื่อนเรามุงลงกันละป่ะไปช่วยเพื่อนกันบ๊ายบาย